เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น หมอทูรีริน จะผิดชะตา
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉัน มาพบกับท่านผู้ชม เพื่อที่จะ เชิญชวนให้เรา ไม่ลืม นะ 12 ปี ที่ความยุติธรรม ยังไม่ปรากฏ ในกรณีของ การเกิดเหตุเมษาพฤษภา 53 ดังนั้นเรา จึงได้ร่วมกัน กับญาติวีรชน ในการจัดงาน รำลึกเพื่อทวงความยุติธรรม 12 ปี ยังไม่มีความยุติธรรม สำหรับวีรชนเมษาพฤษภา 53 เรา ไปจัดงานที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา 16 เนี่ยนะเพราะว่า น่าจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดใน ช่วงเวลานี้ เพราะเป็นสถานที่กลางแจ้ง นะก็ ในภาวะที่มีโควิดระบาด เพราะนั้นการเสี่ยงเนี่ยก็จะ น้อยมาก ในที่เปิด แล้วก็ เป็นสถานที่ที่ใกล้เคียง กับการเกิดเหตุและสะดวกในการที่จะเดินทาง มา งานก็จะเริ่มตั้งแต่ ประมาณเวลาบ่ายโมง เราไปนัดพบกันที่นั่นบ่ายโมง แล้วก็ เริ่มด้วยพิธีสงฆ์ นะจากพิธีสงฆ์ ในเวลาน่าจะประมาณบ่ายโมงครึ่งก็น่าจะสิ้นสุดประมาณบ่ายสอง จากนั้นก็เป็นการวาง พวงหรีดและดอกไม้ ในการแสดงความเคารพ วีรชนเมษาพฤษภา 53 โดย ผู้ที่มาร่วมงาน มีทั้ง อดีตแกนนำองค์กรประชาธิปไตยและก็ ผู้ที่ ต้องการ ร่วมรำลึก วีรชนเมษาพฤษภา 53 ซึ่งแน่นอน เราคงไม่มีแบบ 14 ตุลา 16 หรือพฤษภา 35 ที่จะมี รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ฝ่าย ต่างๆที่เป็นฝ่ายรัฐะพูดง่ายๆฝ่ายรัฐะคงไม่มา เพราะว่าวีรชน 53 นั้นเนี่ย ยังถูกถือว่า เป็นฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์ ทางการเมือง เพราะนั้นเราจะเห็นนะฮะว่า เมื่อเรามีการรำลึกถ้าเป็น14ตุลา16จะมีคณะรัฐมาเต็ม พฤษภา35ก็ยังมีส่วนหนึ่ง แต่ว่านะ6ตุลา19กับพฤษภา53ก็จะ ไม่มีฝ่ายรัฐพูดง่ายๆว่า ฝ่ายรัฐและฝ่าย อนุรักษ์นิยมทั้งหลาย ก็จะ ถือว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่วีรชนดังนั้นเขาก็ไม่มา แต่ว่า ในเหตุการณ์6ตุลา19ก็ยังมีอนุสรณ์สถานให้ไป แต่ว่าสำหรับ พวกเรา นะฮะวีรชนเมษาพฤษภา53เราก็ต้องมาใช้สถานที่ที่นี่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมเราต้องมาจัดที่นี่เพราะมัน เป็นที่ที่ดีที่สุดละดังที่เราได้ กล่าวไว้นะแล้วเวลาเราก็ได้แจ้งแล้วว่ามีการวางหรีด นะในเวลาประมาณ บ่ายสอง นะบ่ายสองน่าจะสิ้นสุดก็เกือบบ่ายสาม นะถ้าหรีดไม่มากอย่างน้อยก็อย่างมากก็ครึ่งชั่วโมง แต่ตามความเข้าใจของดิฉันเนี่ย ที่ปีที่แล้วเนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่า มีคณะประชาชน เยาวชน นะแล้วก็คนเสื้อแดงส่วนต่างๆนั้นเนี่ย ก็มาวางหรีดกันมากมาย ดังนั้นก็ในเวลาประมาณ 15 นาฬิกากว่าๆก็จะได้เริ่มมีการ ปราศัย หรือการพูดรำลึกเหตุการณ์ น่าจะสิ้นสุดก็ประมาณ 4 โมงเย็นหรือเลยกว่านั้นนิดหน่อย แต่ควรน่าจะอยู่ในประมาณ 4 โมงเย็น หลังจากนั้น อาจจะมี การเดินทางไปวางดอกไม้ณจุดที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นสี่แยกคอกวัว นะหรือว่าที่ตรงหน้า บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่มีความสูญเสียเกิดขึ้น ในช่วงเวลานี้ก็อยากให้ได้ดู วิดีทัศน์ ที่ เราได้ทำขึ้นมานานแล้วนะคะแต่ว่ามันก็มีภาพที่และเรื่องยังใช้ได้อยู่ ดังที่เราได้มีการนำสคริปต์ ออกมาบรรยายเนี่ยมาลงเป็นตอนๆแต่วิดีทัศน์เนี่ยนะก็จะมี เหตุการณ์ก่อน 10 เมษายน แล้วก็เหตุการณ์วันที่ 10 เมษายน แล้วก็วิดีทัศน์อันที่ 3 คือยิงนกในกรง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในวันที่ 19 ใกล้เคียงประมาณวันที่ 14 จนกระทั่งถึง 19 พฤษภาคมปี 53 ประกอบไปด้วย ดิฉันอยากให้ ช่วงเวลานี้และแม้กระทั่งในทุกเวลา เป็นเวลา ที่ประชาชน จะช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏ เพราะว่า สังคมไทยขณะนี้ยังเป็นสังคมที่ถูกครอบงำด้วยอำนาจของฝ่ายจารีตและอำนาจนิยม ผู้กระทำ ใน ปี 53 ยังครองอำนาจมาจนถึงปัจจุบัน และอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องครองอำนาจนาน อันนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันมาตลอด เพราะว่าการครองอำนาจยาวนานของคณะรัฐประหารนี้ มันไปเทียบเคียงกับในอดีตตั้งแต่ยุค จอมพลป.จอมพลสฤษดิ์จนกระทั่งมาถึง 16 นั่นคือเป็นช่วงระหว่างที่ ฝ่ายจารีต ต้องการขึ้นมาครองอำนาจ ให้ยาวนานที่สุดเพื่อขัดขวางการเปลี่ยนแปลงที่ในการคืนอำนาจให้ประชาชนมีอำนาจเต็มที่ ตามชื่อของระบอบประชาธิปไตย แต่นั่นยังไม่พอ มันยังมีกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ นะจากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเมษาพฤษภา 53 ซึ่งผู้สั่ง นะผู้สั่ง ก็ถูกหยุดด้วยปปช. ที่ ไม่ได้มาจากประชาชน ผู้กระทำ ก็ยังไม่ได้ มีการดำเนินคดีต่อหลังจากการทำรัฐประหาร เพราะเมื่อศาลบอกว่า ผู้สั่ง นะ ต้องไป ทางปปช.แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้น ส่วนผู้กระทำ ก็ให้ดำเนินต่อไป จบ กลายเป็นมุมดำ นะแล้วก็กลายเป็นคดีที่ไม่ได้คืบหน้าหลังจากการทำรัฐประหาร 2557 ดังนั้นเดียนจึงขอเชิญชวนว่า 12 ปียังไม่มีความยุติธรรม และมันจะยังไม่มีความยุติธรรม สำหรับวีรชนเมษาพฤษภา 53 จนกระทั่งถึงเยาวชนปัจจุบัน ด้วยการครองอำนาจ การครอบงำ นะของเครือข่ายจารีตอำนาจนิยมและผู้ที่กระทำการ ก่อกรรมเอาไว้ตั้งแต่ปี 53 นี่เป็นเหตุผลของการดำรงอยู่ยาวนานใช่หรือไม่ ประชาชน ต้องมาช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏเหมือน 6 ตุลา 6 ตุลาก็ จัดการใครไม่ได้ด้วยการนิรโทษกรรมสองฝ่ายไปแล้วด้วยส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องกระทำเป็นอย่างยิ่งและจะมีคุณอนันต์ อย่าง 6 ตุลาก็ได้ทำไปแล้วคือทำความจริงให้ปรากฏ ให้มันรู้ไปว่าในแผ่นดินนี้ นะเมื่อเราประชาชน ช่วยกันฟ้องร้อง ไม่พูดเท็จนะพูดความจริงเล่าเรื่องจริง เล่าเรื่องจริงจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ นะไม่ใช่ไปเขียนจากตำนานที่ไหน ช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏ ให้บันทึกไว้ในแผ่นดิน ให้เป็นประวัติศาสตร์ ของประชาชน มีทั้งคำบอกเล่ามีทั้งภาพ ดังนั้นจึงมีทั้งเสียง และมีทั้งเรื่องราวที่บันทึกไว้ เพื่อให้เป็นความทรงจำของประเทศนี้เพราะประวัติศาสตร์เนี่ย ที่แล้วมาถูกเขียนโดยฝ่าย จารีตและอำนาจนิยม ไม่มีประวัติศาสตร์ประชาชนที่แท้จริงบางเรื่องต้องพึ่งมารื้อฟื้นกันเกิดเมื่อ120 ปีที่แล้ว ยกตัวอย่างเรื่องที่ภาคอีสานซึ่งเพิ่งมีการรื้อฟื้นเราไม่ต้องรอ120 ปี 12 ปี คนที่ถูกกระทำ อาจจะยังไม่ถูกดำเนินคดี ด้วยกระบวนการยุติธรรม ในคราบหรือในอำนาจ ที่ยังมีอยู่ แต่ว่าให้ความจริงมันปรากฏ ให้เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตและประวัติศาสตร์ที่เป็นเรื่องจริงของประชาชนเพื่อบันทึกไว้ในแผ่นดินฉันอยากให้ ทุกคนทำเพราะสิ่งนี้เนี่ยเราทำได้ ดังนั้นให้มันรู้ไปว่าเมื่อความจริงออกมา แล้ว สังคมไทยจะเปลี่ยน จากสังคม จารีตนิยมอำนาจนิยมมีอำนาจ มาเป็นสังคมที่ประชาชนมีอำนาจได้หรือไม่ ยาวนานเพียงใด เราอาจจะทำให้สั้นได้ ด้วยมือของเรา ดังนั้นแดนก็ เชิญชวน นะให้ มีการบอกเล่า หรือว่าส่งเรื่องเข้ามานะที่เพจอาจารย์ธิดา ที่ UDD News หรือคุณทำของคุณเองก็ได้ และเราจะช่วยกันทำประวัติศาสตร์ประชาชนเรายัง ให้เขา ถูก พิพากษาไม่ได้ โดยกระบวนการยุติธรรมของรัฐ แต่เราจะทำให้เขาถูกพิพากษา โดย ประชาชนค่ะ